สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดประวัติโกโจ ซาโตรุ ชายที่แข็งแกร่งที่สุดก็เหมือนเดิมสำหรับทุกคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากดูมหาเวทผนึกมารแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ที่ iQIYI เลยนะครับผมโกโจ ซาโตรุเป็นอาจารย์ประจำชั้นปีที่หนึ่งโกโจปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร โกโจรับหน้าที่ออกคำสั่งและชี้แนวทางให้อิตาโดริ ยูจิ ฟูชิงุโระ เมงุมิ คุกิซากิ โนบาระ โกโจ ซาโตรุเป็นผู้ใช้คุณไสยระดับพิเศษ ซึ่งในวงการผู้ใช้คุณไสยทั้งหมด เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ใช้คุณไสยที่แข็งแกร่งที่สุด บุคลิกของโกโจ ซาโตรุดูเป็นคนขี้เล่นร่าเริงกับเหล่าลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงานที่ใกล้ชิด โกโจจะสวมผ้าปิดตาเอาไว้ตลอดเวลา เพื่อผนึกพลังของดวงตาที่รุนแรง พรสวรรค์จากดวงตาพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด มีพลังในการมองและวิเคราะห์รูปแบบการต่อสู้ โกโจ ซาโตรุสร้างสุดยอดวิชาคุณไสยไร้ขีดจำกัดร่างในการควบคุมทุกสิ่งที่เข้ามาใกล้ให้เกิดการผันกลับจนช้าลงเหมือนกับหยุดนิ่ง การสูญเสียในอดีตทำให้โกโจต้องการชำระล้างวงการคุณไสยที่กำลังเน่าเฟะ โกโจรู้ดีว่าการลงมือกำจัดพวกที่อยู่ระดับสูงไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง เพราะแบบนั้นโกโจจึงเริ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังด้วยการสร้างลูกศิษย์ที่แข็งแกร่งขึ้นมา โกโจ ซาโตรุชอบกินของหวานเพื่อกระตุ้นการทำงานของสมอง โกโจ ซาโตรุยังมีความสามารถกางอาณาเขตได้มากกว่าหนึ่งครั้งต่อวัน และเวลาที่ใช้ในการกางอาณาเขตยังไม่ถึงหนึ่งวิด้วยซ้ำ โกโจ ซาโตรุยังมีความสามารถซิกอายที่ช่วยเพิ่มการรับรู้ให้แก่ตัวผู้ใช้ โกโจ ซาโตรุเป็นนักคุณไสยคนแรกในรอบหนึ่งร้อยปีที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถซิกอายและโกโจยังเป็นผู้สืบทอดพลังไร้ขีดจำกัดที่เป็นเทคนิคที่สืบทอดกันมาในตระกูลโกโจ พลังที่โกโจใช้ให้เห็นครั้งแรกคือมุเกน ถ้าพูดง่ายๆคือเป็นบาเรียที่อยู่รอบๆตัวของโกโจ ส่วนพลังอื่นๆเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแยกอีกทีนะครับ และตัวละครโกโจ ซาโตรุได้อันดับที่สามจากผลโหวตตัวละครยอดนิยมจากมังงะด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ